สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะกับสาวอรนะคะเลขเด็ดกับแนวทางลาวพัฒนานะคะในงวดของวันที่ 24 นะคะเดือนมิถุนายน 2567 นะคะวันนี้นะคะน้องแอดก็มาแบ่งปันนะคะสูตร 1 เม็ดเดียวสำหรับสูตรนี้นะคะก็จะเน้นไปที่ รูดแล้วก็วิ่งนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมนะคะก็ฝากกดติดตามทางช่องสาวอรเลขเด็ดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้กับทางช่องคิดคำนวณนะคะแนวทางตัวเลขนะคะมาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะคะหรือว่าท่านใดนะคะสนใจอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ ก็สามารถแอดมาได้นะคะ ID Line ON นะคะ977211นะคะเป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะพี่ๆเนาะท่านใดอยากได้ตัวเน้นตัวเจาะนะคะสามารถเข้าไปรับในกลุ่มนะคะหรือว่าชื่นชอบแนวทางหวยหุ้นนะคะก็สามารถเข้าไปรับในกลุ่มนะคะพี่ๆส่วนท่านใดนะคะที่ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วนะคะยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะก็จะเจอบ้านแก้วไพฑูรย์ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะพี่ๆเนาะท่านใดที่ดวงไม่เฮงไม่ปังนะคะลองสอบถามบ้านหลังนี้ดูนะคะ สำหรับ งวดที่ผ่านมานะคะพี่ๆก็ขออภัยนะคะจับตัววิ่งรูดผิดนะคะให้เด่นไปที่8กับ1นะคะ เดี๋ยวสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะพี่ๆดูให้8กับ1นะคะ8ไม่มานะคะ1เข้ามานะคะพี่ๆเนาะส่วน8นี่หลุดไปนะคะ8ไม่มา1มานะคะเด่นที่1นะคะพี่ๆเนาะ1นี่เข้ามาเข้า เลขบนในหลักร้อยนะคะเข้าเลขวิ่งนะคะ สำหรับบนออก106นะคะส่วนล่างมา91นะคะพี่ๆ1มาบนมาล่างนะคะ ท่านใดที่นำไปรูดไปวิ่งนะคะน้องแอดยินดีด้วยนะคะในตารางของเรามา91นะคะพี่ๆท่านใดจับวินในตารางก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ0ก็มานะคะขาดแค่เลข6ตัวเดียวนะคะตาราง ก็สรุปแล้วเมื่อ งวดก่อนนะคะวิ่งลูดหลุดนะคะมาเด่น1เดี๋ยวมาชมนะคะของวันที่24กันเลยนะคะ แนวทางนะคะก็มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะพี่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้นะคะ น้องแอดก็ขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกที่มารับชมนะคะ โชคดีปังๆรวยๆนะคะ ขออนุญาตปรับกล้องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะคะ ขอให้ปังๆก็แล้วกันนะคะพี่ๆเนาะ วันนี้นะคะ ตัวเด่นของเรานะคะ เด่นที่ 8 นะคะ เด่นที่ 8 กับ 1 นะคะพี่ๆ เด่นตัวเดิมของงวดที่ผ่านมานะคะ แต่วันนี้น้องเอสจะให้ลูกวิ่งรูดที่ตัวเดิมของงวดที่แล้วนะคะ 8 งวดที่แล้วไม่มางวดนี้นะคะคำนวณออกมาได้ 8 อีกนะคะพี่ เดี๋ยวจะวิ่งรูดตัวเดิมนะคะ แต่ท่านใดไม่ชอบ 8 นะคะ ก็ แนะนำเอา 1 ไปพิจารณาได้นะคะ ก็ขอให้มาในตัวที่น้องแอดจับวิ่งรูดให้นะคะ ไม่แน่นะคะ 1 ก็อาจจะไหลนะคะพี่ๆ 1 กับ 8 นะคะ งวดนี้ เน้นไปที่ 2 ตัวนี้นะคะ ท่านใดจะ วิ่งรูดนะคะ วันนี้นะคะ ตารางของเราก็จะมี 8 มี 1 มี 7 มี 9 นะคะ แล้วก็มี 4 มี 2 นะคะ เด่นในตาราง 8 กับ 1 สูตรนี้เน้นไปที่ 81 87 89 แล้วก็ 84 85 นะคะพี่ๆ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็น 82 นะคะ ท่านใดชื่นชอบแนวทางก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ โชคดีปังๆ อย่าลืมนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ สามารถเข้าไปรับในกลุ่มได้นะคะ เป็นกลุ่มสะออนนะคะ เป็นกลุ่มฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ หรือว่าท่านใดได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วนะคะ ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ ก็จะเจอบ้านแก้วไพฑูรย์นะคะ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ